สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดเพจมานะคะ ประชาชนไม่ว่าอาชีพอะไรอดีตอะไร ถ้าเขาออกมาต่อสู้ออกมาพูดเพื่อประชาชน กูยอมรับในความแสดงออกของเขา แล้วมึงมาด่าเขาทำไม ที่เอาเรื่องส่วนตัวมาพูด อ่ะมาอ่านกันนะคะ แล้วมาดูพวกนี้นะคะ มาด่าหมดที่กราบตูนตีนายทุนให้มันสำแล้วจะเจอแล้วจะตบให้มันสำนึก ถามหน่อยเถอะ แค่มึงคิดก็ผิดแล้วนะ แค่มึงคิดที่จะตบกูที่เป็นประชาชนพวกมึงก็ผิดแล้วนะ รู้ไหมมึงไม่ผ่านคำว่าประชาธิปไตยแล้วนะ เพราะคำว่าประชาธิปไตยเนี่ย ทุกคนต้องมีสิทธิ์มีเสียงมีสิทธิ์ที่จะพูด แล้วเห็นไหมมาเข้ามาด่ากูไม่รู้สึกหรอกนะ แล้วมึงถามว่ามึงบอกว่ากูจะกราบตีนนายทุน แล้วถ้ากูจะกราบมันก็สิทธิ์ของกูไม่ใช่หรอ ฮะพวกมึงยังกราบโน่นกราบนี่กันได้กูก็กราบมั่งไงแล้วการกราบไม่ใช่สิ่งที่แปลกพวกมึงนี่นะกำลัง จะบอกให้นะคะ ที่เพจดิฉันนะคะ สถานี ประชาธิปไตยชุมชนปากสว่าง ได้มีพวกที่เขาอ้างว่าตัวว่าเขาเป็นแดงก้าวหน้านะคะโอ้ยมาด่านะคะ นี่ค่ะดูพวกแดงค่ะ <laughs> คำแป๊บแดงเอาสลิมที่ด่าดิฉันมา แล้วมึงยังเป็นแดงอีกเหรอฮะ มึงยังเป็นแดงกันอยู่อีกเหรอมึงยังกล้าพูดอีกเหรอ มึงไม่ละอายแก่ใจ ถ้ามึงเป็นประชาชนฝ่ายเดียวกับกู มึงต้องเข้าข้างกูนะ นี่ ดูอู้ยมาด่าเยอะมากกูจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นชินวัตร กูอยากจะเปลี่ยนแย่แล้วพอดีกูไม่ใช่โคตรเง่าสักหลาดเขากูแค่คนรักและชื่นชม เด็กพ่อทักษิณกูมีอะไรไหม เอาเถอะนะ พวกมึงนะตราบใดที่มึงยังไม่รู้จักคำว่าประชาธิปไตยจริงๆพวกมึงยังอย่าได้มาพูดคำว่า มึงต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยดูค่ะนะดูค่ะนี่ด่า นะดูโอ้โห โอ้ยโอ้ยนี่พูดแต่เรื่องเงินยาตัดไอ้แก๊งหาแดกเรื่องเงินโอ้โหเดี๋ยวกูพูดมึงไม่ต้องห่วงและพวกมึงนะกูเห็นวันวันหนึ่งนะไม่พูดเรื่องอื่นเลยพูดแต่เรื่องเงินให้กู มาเสี่ยมกูหลังไมค์กันนะมาก่อนเนี้ยกูจำได้ที่กูยังไม่ได้ออกคลิปกูยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายมาเสี่ยมกูหลังไมค์นะ ให้กูนี่กูอบผมอยู่นะกูไม่ค่อยว่างดูเลซาชานะกูก็ตอบมึงไปด้วยกูก็ไม่ได้ ชิวๆอะกับพวกมึงอะนะกูไม่ได้อะไรนักหนาหรอกไม่ได้ มีค่าในสายตากูเท่าไหร่กูบอกแค่นี้เลยว่ากูสู้เพื่อประชาธิปไตยถ้าพวกมึงยังไม่รู้จักคำว่าประชาธิปไตยนะมึงอย่ามาสู้เลยวะมึงกลับไปนอนดูดนมแม่มึงนอนดูดนม นอนไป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 เล่นกันที่อื่นไป คำว่าประชาธิปไตยนะคะเสรีภาพ ความเสมอภาคภราดรภาพเสรีภาพทุกคนจะต้องมีสิทธิ์มีเสียงในการพูด เสรีภาพความเสมอภาคทุกคนต้องเท่าเทียมกันนะคะมีสิทธิ์ในการพูดเท่าเทียมกันภราดรภาพต้องไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นไม่มีการแบ่งแยกสีผิวแค่นี้พวกมึงก็ไม่ผ่านแล้วนะที่มาด่ามึงบอกว่าด่าหมดพวกกราบตีนนายทุน นี่ทำไมพวกสลิมมึงไม่ไปกราบมึงไม่ไปด่าเขาบ้างอะ มึงไปด่าสลิมมั่งสินะแล้วมึงบอกว่ากูอมาตตัวแม่โอ้ยพวกสลิมมันระบาดทั้งนั้นเลยทำไมมึงไม่ไปด่าเขาบ้างเฮ้อมาด่าอะไรแต่กูเนี่ยกูไม่เข้าใจพวกมึงเลยนะกูรู้สึกรำคาญมากโอเคนะแค่นี้นะกูจะไม่ค่อยว่างตอบพวกมึงหรอกให้พวกมึงเนี่ยนะดิ้นกันให้ใจขาดดิ้นไปเลยแต่ก็ขอขอบคุณนะคะวันเดียวนะคะ วันเดียวจริงๆค่ะขึ้นมา582คนนะคะแล้วก็ขอฝากเพจนี้นะคะให้กับ เสื้อแดงทุกคนที่อยากจะออกสิทธิ์ออกเสียงนะคะ แต่ถ้าซ้ำซากออกแบบเดิมๆพูดแบบเดิมๆรีฟัดนะแบบนี้นะเดี๋ยวว่าเพลงเอาส่งติงอะเขี่ยออกนะลำคังอะขี้เกียจตอบมาเข้าใจไหมวันเพ็ญจะตอบเป็นเสียงสกๆนะเข้าใจเป่านะตามนี้นะ ดูนะดู นี่ดูตรงนี้นะโอ้โหมาดิ้งกันหมดเลยถามว่ามึงด่านี่กูถามว่ามึงกราบตีนใน กราบตีนถ้ากูกราบตีนทักษิณมึงจะด่ากูแล้วจะตบกูแค่นี้มึงก็ไม่รู้จักคำว่าประชาธิปไตยแล้วนะโอ้ยน่าเอ็นดูจริงๆน่าสงสารน่าสงสารเนี่ยน่าสงสารจริงๆนะ แค่มึงคิดมึงก็ถอยเถื่อนแล้วนะกู มึงก็ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยแล้วล่ะนะเพื่อนก็บอกว่าศึกนี้ใหญ่หลวงนักไม่เป็นไรนะคะจิบจิบวันเพ็ญจะอ่าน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 แล้วก็มาตอบเป็นเสียงสดๆนะคะแล้วก็ลง YouTube นะคะว่าสถานีประชาธิปไตยวันเพ็ญจบป.4 ไม่ว่างพิมพ์นะคะแล้วตอนนี้มันไม่ให้แต่งตั้งแอดมินเยอะวันเพ็ญเลยทำอะไรไม่ได้ตอบอยู่คนเดียวก็ปล่อยให้พวกมันเห่าหอนกันไปนะคะกูขอบอกนะ ถ้ามึงยังไม่เข้าใจคำว่าสิทธิและเสรีภาพ ส่วนบุคคลคืออะไรกูมีสิทธิ์ที่จะรักในหลวงกูมีสิทธิ์ที่จะรัก คนโน้นคนนี้กูมีสิทธิ์จะรักนายทุนกูมีสิทธิ์ที่จะรัก คนเสื้อแดงกูรักทุกคนถ้ากูรักแล้วกูมีความสุขและพวกมึงไม่มีความสุขมันเรื่องของมึงพวกมึงอย่ามาใช้คำว่ามึงอยู่ฝ่ายประชาชนนะอีพวกฮาถามว่าทำไม ถ้ามึงอยู่ฝ่ายประชาชนมึงต้องช่วยกูไปด่าสลิมมึงไม่ใช่มาด่ากูซึ่งกูก็อยู่เป็นประชาชนเสื้อแดงเหมือนมึงนะมึงมาด่ากูทำไมเนี่ยกูไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจแต่เดี๋ยวเห็นเพื่อนเขาส่งคลิปอะไรมาให้กูไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวจะต้องนั่งฟังสักแป๊บหนึ่งเขาบอกว่าคลิปสะพ้ายมันด่ากูเอ๊ะสะพ้ายมันด่ากูทำไมวะเนี่ยกูยังไม่เข้าใจแล้วมึงด่ากูทำไมเนี่ย เนาะแต่กูรู้ว่ามึงอะนะ มีหน้าที่มึงอะที่มึงรับงานมา สะพ้ายมึงจำมันที่มึงมาเสี่ยมกูแล้วไม่สำเร็จได้ไหม มึงมาเสี้ยมกูมึงมาเสี้ยมให้กูเกลียดทักษิณมึงยิ่งเสี้ยมกูกูไม่ใช่เหมือนกูไม่ใช่หมานะจะได้บอกซ้ายก็ไปซ้ายบอกขวาก็ไปขวากูมันแมวมึงบอกซ้ายกูไป ขวา มึงบอกขวามึงดึงหางกูไปข้างหน้า กูมีความคิดเป็นของตัวเองนะสะพ้ย เห็นเขาบอกมึงด่ากูนะเดี๋ยวกูจะไปฟังสักแป๊บหนึ่งแล้วกูอาจจะตอบมึง แล้วมึงบอกทุกคนพูดว่าให้กล้ามข้าวทักษิณให้กล้ามข้าวทักษิณแต่กูเห็นแต่ละคนนะโหนจะเอาตังค์ทักษิณทักษิณตังค์ขอตังค์หน่อยทักษิณแล้วมึงเห็นหรือเปล่าว่ากูเอาอะไรขึ้นให้พวกมึงดูนายทุนจริงๆอะนะมันคือใครให้พวกมึงไปดูกันนะนี่แล้วถ้าเกิดว่ามึงอยากรู้อะไรนะมึงไม่ต้องไปฟังหรอกนะ อะไรต่ออะไรที่มึงฟังแล้วเนี่ยมึงต้องมาหาคำตอบนะขอบคุณเจ้าของเพจเลสไทยนะคะที่เอา คลิปดิฉันไปลงแล้วก็จนคนตามมานะคะนี่นะคะขอบคุณจริงๆนะคะนี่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 มึงดูนี่เลยนี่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 เห่ากันจังเรื่องทักกี้มีบ่อหุ้นนะบ่อน้ำมันถ้าเขาฮุบรวยจริงทำไมไม่เป็นอันดับหนึ่งล่ะนี่เลยนี่เลยอันดับหนึ่งคือตระกูลจิราธิวัฒน์อันดับสองนายธานินดูจำนวนเงินสิคะทุกคนนะยอดพุ่งขึ้นนะคะธานินหุ้นลดลงนิดนึงนะคะและตรงนี้นะคะนะคะนี่ แล้วทักษิณนะเป็นไงติดลบค่ะอ่ะนี่ไงแต่ถ้ามึงจะเล่นงานนายทุนจริงมึงเล่นให้ครบเลยนะเนี่ยที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็เกาะกินในประเทศไทยมึงไปสืบสิว่าเขารวยได้ยังไงนะไอ้พวกที่อู้ยจ้องจะด่านายทุนโอ้โห นี่โอ้ยทรงพระเจริญทรงพระร่ำรวยวันเพ็ญรักในหลวงนะคะในหลวงรวยอันดับหนึ่งของโลกวันเพ็ญก็ดีใจนะคะนิตยสารหนังสือพิมพ์เมืองนอกเอาลงวันเพ็ญก็ดีใจนะคะวันเพ็ญรักในหลวงนะ นะคะไปหากันนะคะแล้วก็ วันเพ็ญจะไม่มานั่งตอบนะคะขอบอกนะอย่าทุกคนอยากจะมาด่ากันอะไรกันก็ตามสบายนะคะ แต่วันเพ็ญจะตอบเป็นเสียงสดๆเพราะว่าคงไม่มีเวลามานั่งตอบทีละคนนะคะเข้าใจไหมคะนี่นี่ไอ้นี่มึงมานั่งด่าเรื่องเงินเยียวยาหอนหอนหอนกันเรื่องเงินเยียวยาไปดูหน่อยสิ ทำสติกเกอร์ไลน์อ่ะ7 ล้านทำหนังสั้นค่านิยม12 ประการใน25 ล้านมึงไปตามดูหน่อยอันนี้เงินของพวกมึงชัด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 เจนส่วนเงินของทักษิณก็คือเงินของทักษิณเขาทำมาหากินแต่เนี่ยลุงยุทธบอกเนี่ย25 ล้านมึงไปตามมาแค่นี้ก่อนนะอุ้ยกูเห็นแต่ละคนแต่ละคนปาดนะนี่บอกให้เกษตรกรอดทนนะแต่มีเงินไม่มีแล้วแต่มีเงินทำสติกเกอร์ไลน์นะโอ้ยไปตามพวกนี้พวกมึงแดงก้าวหน้ามึงต้องเก่งกว่ากูมึงต้องไปหามึงต้องไปตามกูเห็นพวกแดงก้าวหน้าไม่แตะทหารสักแอะ ด่าแต่นายทุนด่าแต่ทักษิณด่าแต่แดงอย่างกูโอ้ยกูละเพียจิต คนมาอ่านโพสต์แค่1,000 กว่าคนเองนะคะโอเคนะคะฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ โอเคนะคะ นี่หนู แก้เลยก็ได้นะลูกถ้าใส่อย่างเงี้ยลูกเนี่ยคดีข่มขืนมันเกิดได้ก็เพราะหนูนะลูก หนูไอเนี่ยกปปสเนี่ยด่ามันมั่งสิเนี่ยดูสิเห็นไหมนี่โอ้โหหนู น่าเกลียดจังอ่ะอุ้ยลูกใครสงสารพ่อแม่จังโอเคนะจ๊ะยังไงก็ฝากสถานีนี้ไว้นะคะ สถานีที่ไม่มีคนเฝ้านะคะสถานี ประชาธิปไตยชุมชนปากสว่างวันเพ็ญก็จะมาปากสว่างเสียงใสๆอย่างนี้ทุกๆเช้านะคะสวัสดีไม่ทุกเช้าขอโทษนะคะบางวันก็เข้าบางวันก็ไม่ได้เข้านะคะขอให้รู้ว่า วันเพ็ญ เปิดเพจนะคะในศาล เพื่อ ประชาธิปไตยนะคะแล้วก็จะโหนทุกๆคนนะคะโหนฝ่ายประชาธิปไตยทุกคนโหนทักษิณโหนคนแก่โหนคนเสื้อแดงโหนหมดเลยค่ะพวกเราจับมือกันไว้นะคะจับมือไว้เราไปด้วยกัน จับมือไว้เราไปด้วยกันพลังประชาชนนะคะ ที่จับมือไว้เป็นกันไว้เนี่ยเป็นพลังที่มหาศาล อำมาตย์จะกลัวพลังประชาชนมากเลยต้องส่งไอ้พวกที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกที่ซื้อได้นะคะมาป่วนนะคะหรือว่าเป็นพวกสลิ่มแฝงมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ด่ามันได้นะคะอยากนี่เนี่ยฉันก็ตอบไปแล้วนะจะตบ การที่มึงจะตบกูเนี่ยสันดานมึงก็ต่ำแล้วนะจะให้กูสำนึกเรื่องอะไรกูก็ไม่เข้าใจโอเคปล่อยนะคะใครอยากจะมาด่ากับพวกมันก็จัดนะคะแต่ฉันก็ ฝากไว้นะคะสถานีนี้แล้วก็ ทุกๆคนนะคะ เราต้องมั่นคงในจิตใจใครยุแย่อย่างไรเราอย่าไปสนใจนะคะ เราต้องเชื่อมั่นว่าประชาธิปไตย มีจริงเมื่อเราได้มาลูกหลานเราจะสุขสบายเพราะประชาธิปไตยเราตรวจสอบได้ใครจะเอาอะไรไปใครจะปล้นทรัพยากรธรรมชาติเมื่อเราได้ประชาธิปไตยเราสามารถตรวจสอบได้หมดตอนนี้เราโดนทหารยึดอำนาจไปโดยเผด็จการซึ่งไม่ได้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยมีมาแล้วหลายๆครั้งเห็นไหมคะขนาดนักข่าวถามอะไรก็ไม่รู้บอกจะทุ่มด้วยด้วยโพเลียมอ่ะดูสิคะ แล้วคุณจะกล้าถามอะไรคะประชาธิปไตยนะคะเขาไม่ใช้กำลังกันนะคะเขาไม่ใช้กำลังในการตัดสินนะคะเขาใช้เหตุผลนะคะขอบคุณมากนะคะขอให้ทุกคนติดตามเพจนี้แล้วก็ช่วยกันมาตอบพวกนี้กันบ้างนะคะเพราะว่าดิฉันคงไม่มานั่งตอบพวกเขานะคะเปิดล่อไว้อย่างเงี้ย นะคะแล้วก็จะมาแบบตอบแบบเสียงสดๆอย่างนี้นะคะสวัสดีค่ะรักนะคะทุกๆคนประชาธิปไตยเพื่อประชาชนนะคะ ประชาชนเพื่อประชาชนฉันขอโหนประชาชนใครกินตำแหน่งประชาชนดิฉันโหนหมดสวัสดีค่ะ